สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมสวีเดนนะคะ ค่ะวันนี้มีนัดตรวจสุขภาพค่ะ กำลังเดินทางเข้าในเมืองเฮสเลโฮมค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านในช่วงที่โควิด-19 ระบาดในเมืองมันจะเงียบขนาดไหน เพราะว่าในเวลาปกติมันก็เงียบอยู่แล้วค่ะ แล้วช่วงนี้ก็ผู้คนก็เก็บตัวแล้วก็บริษัทห้างร้านก็ปิดไปเยอะค่ะ ทีนี้มาดูการเตรียมตัวของผักกาดหอมในการที่จะเดินทางแต่ละครั้งว่าเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็ของเปรี้ยวๆค่ะ เพราะว่าผักกาดหอมเป็นคนเมารสค่ะ นี่ก็ข้าวเหนียวนะคะกำลังร้อนๆนุ่มๆเลยค่ะ หิวมาเมื่อไหร่ก็ทานกันในรถค่ะข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูทอดเนยค่ะ มะนาวนะคะ แล้วก็ไอตัวนี้เป็นลูกอุดรกวนค่ะ ที่ลูกดำๆเหมือนกับลูกบลูเบอร์รี่ผักกาดหอมนำมากวนค่ะ ทุกคนคงจะจำได้ค่ะ มันก็ออกรสเปรี้ยวหวานๆนะคะ เหมือนกับมะม่วงกวนอย่างเงี้ยค่ะ หรือทุเรียนกวนอย่างเงี้ยค่ะผักกาดหอมก็เอาออกจากช่องฟรีซมา คือผักกาดหอมเป็นโรคเมารสค่ะ บรรยากาศด้านนอกค่ะ หิมะ เกล็ดน้ำแข็งค่ะ หนาวเย็นหนาวเย็น
Inte en påse, de ligger som en liten paket, va?
โทรถามคุณย่าว่าคุณย่าจะได้อยากได้อะไร
Ja, jag brukar köpa den på Lidl. Namn. De brukar ligga uppe på.
Ja, ja.
Ja. Ja.
Fett sa vi.
เราเดินทางกันแต่เช้า
Va? Det är bra, ja.
Ja. Du får fundera om du kommer.
Jag hoppas.
Va?
Va?
Ja, du får fundera
ซื้อกับข้าวไป ฝากคุณย่าก็วางไว้ข้างนอกนะคะ
om det är mer.
เข้าไปด้านในไม่ได้เพราะว่าคุณย่าอยู่ในระหว่างเฝ้าระวังค่ะ
Det kommer nej.
Ja, ja, hon ska in där också.
På trädäcket här. Det regnar ju på kvällen ju.
Ja, ja.
Ja, och så blir det ju vått.
บรรยากาศในบรรยากาศแอบถ่ายนี่ห้องคุณหมอ บรรยากาศเงียบสบาย Tack så mycket älskling ขอบคุณค่ะที่รัก บรรยากาศก็สงบร่มรื่นร่มเย็นอยู่แล้วค่ะ นี่นะคะ อ๋อ นี่นะคะ ที่เรามาตรวจ Mammografi มูมามามูกราฟี เข้าห้างค่ะ อ๋อ ยะ
Gratis paket. Ja, gratis.
คุณแรมโบ้บอกว่าฟรีด้วย ง่ายด้วย
Ja, där.
8 โมง 15 นาทีเองนะคะ แดดแดดแรงมากเลยค่ะอู้นี่คนข้ามถนนนี่สำคัญมากค่ะ รถทุกคันต้องจอดนะคะ กำลังเดินทางไปที่ห้างลีเดนอะไรอันสกลิง
Ja.
ตาวิชปะทิตา
Mjölk.
Till mamma också แล้ว
Ja.
เรากำลังเดินทางไปที่ห้างลีเดนค่ะ เพื่อซื้ออาหาร <laughs> ตุนเสบียงต่อค่ะ แล้วก็ไปซื้อนมซื้ออาหารอะไรไปฝากคุณย่าค่ะ ในห้างลีเดนจ้า ไปดูกันว่าสุดที่รักเขาหยิบอะไรบ้างในวันนี้ เริ่มดูดอกไม้แล้ว
Ja, kolla.
หืม What?
Som vi har hemma.
อ๋อ
Kaprifol som vi har på Stengärd. På postlåda.
นี่
Samma.
Postlåda อ๋อ เนี่ย ดอก
Du känner igen blommor, va?
อ๋อ ดอกไม้ชนิดนี้ที่บ้านเราอยู่ริมรั้ว แกบอกว่า เดี๋ยวอีกหน่อยมันจะสวยงามมากในรั้วหินหน้าบ้านค่ะ
Den luktar inget. Den är så den här.
ห้างก็ยังเปิดตามปกตินะคะกำลังซื้อมันฝรั่งไปปลูกค่ะ มันมีหลายอย่างนะคะ แบบนี้สำหรับการต้ม อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งบดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อไปสี่ถุง แอปเปิ้ลให้คุณย่า
Köpa.
เดี๋ยวผักกาดหอมจะซื้อเอาแอปเปิลไปถุงหนึ่งค่ะ ไปให้ย่าด้วย แล้วก็เราเองด้วย Ja, två stycken. ซื้อผักกาดแก้วสองอัน
Tomater.
อ๋อ Kan köpa, pappa.
Ja. Eller?
Ja. โอเค พอละ แกอยากได้มะเขือเทศ โอเค ส้มตำ ใส่ส้มตำ โอเค หยิบกล้วย กล้วย Papaya มะละกอ
49,90, 50 kronor kilo.
ไหน ไม่เอา Det vill du?
Nej, jag bara undrar.
อ๋อ ไหนไหน
Du brukar köpa
แพง ที่รักไม่เอา แกจะซื้อมะละกอสุกให้ ลูกหนึ่ง 1 กิโล 40 โครน 4 32 กิโลละ 120 ไม่จำเป็นต้องกินค่ะ ที่รักแพง นี่ของแท้ค่ะ กระเทียม Fräskål ก็คือกะหล่ำหัวแหลมๆเนี่ย อร่อยค่ะ ถ้ากะหล่ำหัวโตๆ อุ้ยแข็งมาก อันนี้อร่อย ที่รักเขาหยิบพวกขนมปัง อ่ะ ได้เลย ยับ แบบนี้ถูกกว่าค่ะ แต่แข็งใช้ขวานสับเลยค่ะ แข็งมาก ซื้อฟักทองไปสักลูกหนึ่งค่ะ เนี่ย ผักที่ผักกาดหอมปลูกไว้กำลังงามเลยค่ะ ชนิดนี้เลยหอมหอมค่ะ ผักกาดหอมสวีเดน ผักกาดหอมสวีเดน นี่ผักชีลาวค่ะ นี่แพทเซีย ผักชี นี่เลย หยิบกะทิ ตั้งใจจะซื้อข้าวจัสมินค่ะ ดูนะคะว่าช่องที่ข้าวไทยเกลี้ยงเลยค่ะ ทุกคนก็สะสม Darling, denna jasmin. นี่ไง จัสมินดิส
Ja, men kostar
Tjugoett denna Jasmin.
Ja. Ja, den kostar 18. Det är samma påse man ska stoppa på. Kaputt.
มีกล่องเล็กๆเอง Ja. Up to วันนี้ไม่ห้ามค่ะ Jättebra älskling. ดีมากที่รัก ไม่ห้ามค่ะ ปล่อยให้หยิบตามสบาย ถูกใจแม่ครัว <laughs> แกหยิบเนื้อไปสองท่อนใหญ่ๆ
Fågelnät.
อ๋อ หมดแต่ Jag ska vi har hemma va?
Jag
อ๋อ
ska ta en.
Två stycken อ๋อ Annan slut kanske de stänga. นมให้มาม้าให้แม่แล้วก็เราดื่มด้วยค่ะ เต็มตะกร้าแล้วค่ะ
Ja, ja.
คุณย่าสั่งเพิ่ม
Ja. Något.
อ๋อ ประหยัดแบบพอเพียงค่ะ นี่ผักกาดหอมเย็บถุงให้เยอะ <laughs> แกใช้ย่ามมาซื้อเลยค่ะ ใช้ย่ามมาซื้อเลย <laughs> Herregud vad bra แกบอกว่าอุ้ยมันดีมากๆเลย ลองท้องก่อนค่ะ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ในขณะที่ออกจากห้างมานะคะ นี่ท้องต้องไม่ว่างค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเมารถ <laughs> หมูทอด หมูอบ หมูอบค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณแรมโบ้พาแวะเข้าป่าค่ะ ป่าสวยงามมากค่ะ แกบอกว่าเนี่ยคือป่าเห็ด อู้ Fantastiskt älskling. ตื่นเต้นมากค่ะ แค่เห็นป่าเนี่ยสดชื่นแล้วค่ะจิไม่ได้ผักกาดหอมไม่ได้เอาของไปให้คุณย่านะคะ เพราะว่าวันนี้คุณแรมโบ้จะไปทำงาน แล้วก็แกจะแวะไปให้คุณย่า คุณแรมโบ้บอกว่าถึงไปก็ทักท่านไม่ได้ เพราะว่าเอาของวางไว้ด้านนอกคุยกันทางหน้าต่างเท่านั้นค่ะ สวยงามมากเลย ว้าว โอ้ย Svamp eller?
Ja, men mycket, ja.
แกบอกป่าเห็ดทั้งนั้น อันนี้ทางที่ผักกาดหอมเซอร์เวย์เมื่อวันก่อนนะคะ แต่ว่ามันเป็นแยกออกมาเล็กๆ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวผักกาดหอมจะขับมาเซอร์เวย์อีกรอบหนึ่ง วันนี้คุณแรมโบ้จะต้องไปทำงานตอนบ่ายค่ะ มีเวลาเก็บภาพให้ดูน้อย คราบหิมะยังอยู่นะคะ Fantastic utrolig älskling.
Här brukar jag plocka trattkantareller.
โอ้โห
I backe där.
นี่แกบอกว่าตรงภูเขานี้แกเก็บไอ้ trattkantarell คือเห็ดดำค่ะ อ๋อ 2-3 kilometer ungefär va?
Vadå?
Hemma.
Nej, vi är snart hemma.
อ๋อฮะ อ๋อ วนมา
Titta, gubbe.
วนมาที่บ้าน อ๋อ วนมาด้าน
Kolla gubbe.
อ๋อ โอเค โอเค
Med bössa.
Ja. นี่เขาแกะตอไม้ให้เป็นคนยืน กำลังยืนล่าสัตว์ค่ะ <laughs> ดูไม้ค่ะ ไม้ล้ม ต้นใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ กี่ต้นเนี่ย โอ้โห เยอะมากเลย เดี๋ยวนะ หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ ต้นที่ห้า โอ้โห ง้างดินออกมาเป็นโคนเลย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ต้นนะคะ อืด ค่ะ นี่ก็คือเป็นทางข้างบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวจะส่องให้ดูว่าเราเข้าทางด้านหลังที่ของเราค่ะ
Här uppe brukar jag hitta kantareller.
โอ้โห
Någon gång på sommaren.
ได้นะ
Ja, här uppe.
Hur mycket?
Nej.
อ๋อ แกบอกตรงนี้แกเก็บไอ้เห็ดเหลืองค่ะ
Brukar.
ค่ะ นี่ก็บ้านของเรานะคะ หลังคาวิบวิบ เนี่ย สวนเราอยู่ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยบ้านค่ะ
Snyggt.
อย่า นี่ค่ะ เราออกมาตรงข้างขวา ถ้าออกจากบ้านมาเลี้ยวซ้ายนะคะ นี่เห็นบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วบรรยากาศดีค่ะ อยู่บนยอดดอยเลย
Bimbo här.
แบมบูฮะ <laughs> ใครอยู่บ้านนี้
Come back.
Tusen tack.
Varsågod.
ค่ะก็มาดูกันนะคะว่าเราหยิบอะไรกันมาบ้าง มะเขือเทศจ้า เดี๋ยวมาทำส้มตำ Tomater vitlök กระเทียม Griskött เนื้อหมู Potatis มันฝรั่งค่ะ อันนี้เอามาปลูกนะคะสำหรับการปลูกค่ะ มันมีหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็สำหรับขุดใหม่แล้วก็ต้มกับผักชีลาวค่ะ แบบนี้ก็จะเอามาทำมันฝรั่งบด แบบนี้ก็ทำมันฝรั่งบดค่ะ แบบนี้ทำมันฝรั่งต้ม แต่ผักกาดหอม <laughs> ไม่เคยแยกค่ะ ทำได้ทุกอย่างขอให้เป็นมันฝรั่ง แต่คุณแรมโบ้เขาแยกค่ะ คือเนสนะคะเป็นตะข่ายสำหรับ กัน นกมาจิก ผลหมากรากไม้พืชผัก พุ่มปะ ฟักทอง ส่วนนี้ก็จะเป็นผักต่างๆ ก็ grönsaker ชอบผักกาด ชอบกระหล่ำแบบหัวแหลมนะคะ sprättkål นี่ก็ coconut milk กะทิ อันนี้เป็น banan นะกล้วย äpple แอปเปิล morötter แครอทจ้า อันนี้ขาดบ้านไม่ได้เลยค่ะ citron นะมะนาวค่ะ เพราะว่าเราดื่มน้ำมะนาวแล้วก็ น้ำผึ้ง น้ำอุ่น ทุกเช้าค่ะ แล้วส่วนนี้ก็เป็นผักที่ผักกาดหอมเพาะปลูกเอาไว้นะคะ แยกแปลงผักด้านบนจนไม่มีที่ไว้ค่ะ ปลูก ใน เล็กๆใน ที่ปลูกเล็กๆมันก็ขึ้นงามขนาดนี้ค่ะอันนี้เด็ดใบทำสลัดบ่อยค่ะ เราเด็ดกันแบบสดๆเลย ปลูกในกระป๋องนม ก็ เด็ดใบแล้วค่ะใบใหญ่โต อันนี้กำลังงามบนหัวอาหารของ ทาซานค่ะ หัวอาหารของแมวอันนี้หัวอาหารของสุนัขเจ้าสกูตเตอร์ เป็นไงคะนี่ใบใหญ่โตแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้ที่ผักกาดหอมไปดูในห้างนะคะ หอมมากค่ะ แล้วนี่คือ แยกออกมาจากแผงไข่นะคะเพราะว่าแผงไข่เล็กๆมันรองรับไม่ได้แล้วค่ะผักกาดหอมแยกลงใส่กระถางใหญ่ เดี๋ยวคอยดูต่อไปค่ะมันน่าจะงาม นี่ก็เป็นผักกาดนะคะ คือ อากาศด้านนอกยังติดลบแล้วก็หิมะยังตึมค่ะ ดูด้านนอกนะคะ เนี่ยค่ะหิมะยังไม่ละลายเลยค่ะ เราเอาผักออกนอกสวนไม่ได้นะคะเราก็ เด็ดกันในครัวนี่แหละค่ะ เป็นแปลงผักเล็กๆอันนี้ส่วนในครัวนะคะส่วนด้านบนนี้ตอนนี้พรึบเลยค่ะติดดอกแล้วด้วยพวก ärtor bönor พวกถั่วพวก ถั่วฝักยาวถั่วลันเตาถั่วพูอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วนี่ค่ะภูมิใจค่ะ หอมใหญ่ที่มัน งอกออกมาหลังจากที่เราซื้อมาแล้วกินไม่ทันนะคะ เราก็กินใบมันค่ะ ส่วนนี้เป็นยอดที่ 3 แล้วค่ะ ขึ้นมาขนาดนี้แล้ว ที่ผักกาดหอมตัดพุยเลิกกินโดยไม่ตัดไม่กินรากเอารากแช่น้ำไว้ นี่อันนี้เป็นหอมแดงค่ะ ก็ได้กินใบเห็นไหมคะ <laughs> เป็นอีกหลายวิธี <laughs> แบบพอเพียงค่ะ ไม่ใช่หนึ่งวิธีแบบพอเพียงนะคะ สำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ครบวงจรเลยค่ะวันนี้ค่ะหลังจากที่ไปตรวจเต้านม ก็จ่ายตลาดเดินชมป่าค่ะ แล้วก็มารีวิวอาหารที่เราซื้อมาค่ะ คุณแรมโบ้ไปทำงานแล้วค่ะ เสียงสั่งสกูตเตอร์ว่าอย่าดื้อกับแม่นะ แม่เขาเหนื่อย น่ารักค่ะ สั่งหมาเหมือนสั่งลูกเลย ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผักกาดหอมกับคุณแรมโบ้เสมอมานะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ